สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมาให้เหตุผลกับ 5 เหตุผลทำไมจึงเปลี่ยนจาก iPhone 4 Pro Max ตัวนี้เปลี่ยนไปใช้ตัว iPhone 15 Pro Max นะ กับ 5 เหตุผลของที่พีจะขอเล่าประสบการณ์ว่าทำไมจึงเปลี่ยนไปใช้งานในตัว iPhone 4 Pro Max ทั้งที่ตัว iPhone 4 Pro Max มันก็ยังใช้งานได้ดีครับ body ลักษณะมันก็เป็นคล้ายๆตัวเดิมมากๆเลยครับ ตัวหน้าจอก็มี Dynamic Island ที่การแจ้งเตือนเหมือนกัน จอหน้าจอสีสันก็ใกล้เคียงกัน body ด้านหลังก็ออกแบบใกล้เคียงกันครับทำไมพีจึงอยากเปลี่ยนไปใช้ตัว iPhone 15 Pro Max ครับ เหตุผลแรกข้อที่ 1 ครับ ก็คือเรื่องพอร์ตชาร์จครับ จากเดิมครับ พอร์ตชาร์จตัวนี้ครับ มันช้ามาก โคตรช้าเลยครับ เวลาเราถ่ายโอนข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ครับ ความเร็วมันต่ำมากครับ เป็นพอร์ต USB ที่ 2.0 ที่โคตรช้าครับ เหตุผลหนึ่งที่พี่เปลี่ยนได้หลักๆเลยคือ USB Type C ครับ เพราะตัว iPhone 15 Pro Max มันใช้ USB Type C ที่เป็น 3.0 ในการอ่านเขียนข้อมูล 10 จิกะบิตต่อวินาทีนะครับ ซึ่งมันดีมาก ซึ่งพีชอบมาก เพราะว่าพีผมเชื่อมต่อผ่าน External Hard Disk ในการอ่านเขียนข้อมูลนะครับ ตัวอย่างเช่นครับ ถ้าพีตัดต่อใช่ไหมครับ พีก็เชื่อมต่อผ่านตัวนี้ครับ เสียบเข้าไป iPhone เลย ถ้าเป็น 15 Pro Max มันสามารถอ่านเขียน SSD ได้เลยครับ เวลาเราส่งข้อมูลมันจะรวดเร็วทันใจครับ แล้วก็เวลาเราเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์โยนไฟล์ต่างๆครับ มันลำบากมาก ดังนั้นพอร์ตตัวนี้ครับ ถ้าเป็นพอร์ต Type C มันจำเป็นต่อพีมากในการใช้งาน ซึ่งพีจึงเปลี่ยนไปใช้ iPhone 15 Pro Max ถ้าใครไม่มีความจำเป็นต้องใช้พอร์ตตรงนี้ ข้ามเลยครับ ตัวเดิมตัวนี้ก็ยังดี แต่พีมีความจำเป็นครับ เพราะว่าเอาไปทำงานครับทำวิดีโอไฟล์ต่างๆครับ มันต้องการไฟล์ที่ใหญ่ๆ แล้วก็โยนไฟล์เร็วๆ ดังนั้นครับ AirDrop มันก็ยังช้า มันไม่สู้สายครับ ดังนั้น Type C จึงเป็นที่ตอบโจทย์ในการใช้งาน แล้วก็เวลาพกพาครับ สายต่างๆ เราพกแค่สายเดียวเพราะว่า ipadpro เป็น USB Type C อยู่แล้ว ก็แค่นี้ครับผมในการพก มันก็เสียบปุ๊บ โอนไฟล์ แล้วก็เป็นตัว power bank ให้กับพวกหูฟัง ให้กับพวกตัวที่เป็นนาฬิกา Apple Watch ครับ มันเป็น power bank delivery ในการใช้งานถือว่าโอเคมาก ต่อไปข้อที่ 2 เหตุผลนี้ครับ ก็คือ CPU ครับ CPU A17 Pro สถาปัตย์ตัวนี้ผมมันความแรงแรงกว่าตัว M1 นะครับ คือ CPU M1 น่ะใน iPad ใน MacBook น่ะมันแรงแล้ว แต่ A17 Pro ตัวนี้มันแรงมาก ซึ่งพีมีความจำเป็นมากครับ เพราะว่าพีเอาไปตัดต่อวิดีโอ คือถ่ายเสร็จปุ๊บ เอามาตัดต่อวิดีโอในตัวสมาร์ทโฟนเลยครับในการใช้งานทำให้ความเร็วในการต่อมันเร็วแน่นอนครับ คือมันตอบโจทย์มาก เล่นเกมนี่บอกเลยว่าตัว M2 M1 นี่เล่นเกมดีมากกับ CPU พวกนี้ครับ เปิด frame rate สูงๆนี้สบายมากดังนั้นเห็นเหตุผลแรกเลยที่พีเลือกใช้คือ A17 Pro ครับ เพราะว่าเอาไปทำตัดต่อครับ ตัดต่อในว่าฟิวชั่นในการ render ในการตัดไปตัดมาครับ ตัว A17 มันก็ทำงานดีมาก อยากใช้จริงๆครับสำหรับ A16 นะครับ มันก็ดีแต่เมื่อความร้อนมามันอาจจะมีการ delay ในเรื่องการตัดต่อ แต่เพียงว่า A16 เนี่ยมันทำงานโคตรดีของมันแล้วครับผม แต่ A17 มันเป็นเหตุผลปัจจัยแรกที่เราเลือกใช้คือเราอยากตัดต่อและอยาก render ไฟล์ที่มันเร็วขึ้นแม้ว่า CPU มันจะห่างกันประมาณ 20% แต่มันก็ความรู้สึกครับ อยากให้มันเร็วขึ้นในการใช้งานเนาะต่อไปครับ ข้อที่ 3 เรื่องการซูม แล้วก็ไฟล์ในการถ่ายรูปครับ เป็นสิ่งที่พีอยากเปลี่ยนมาก เพราะจากเดิมครับ จากเดิมในการซูมครับแค่ 3x นะครับผมตัวนี้นะครับ 3x พี่อยากเปลี่ยนเพราะว่าตัว iPhone 15 Pro Max มันใช้งานได้ก็คือตัว 5x เลย เวลาซูมไปไกลครับ มันดีมากในการใช้งาน เพราะว่าเราอยากซูมสินค้าของเรา เวลาเราถ่ายรีวิวเนาะ เราอยากซูมเนี่ยครับผม มันก็จับโฟกัสของสินค้าของเราได้อย่างชัดเจน เพราะว่าเลนส์ซูมครับ เวลาถ่าย macro มันได้เปรียบครับผมในการใช้งานตัวนี้ ซึ่งเป็นปัจจัยแรกของพีเลย แล้วก็ไฟล์รูปครับ จากเดิมครับ เรามีให้เลือกแค่ 48 ล้านพิกเซล กับ 12 ล้านพิกเซล แต่ตอนนี้ครับผม Apple บอกว่าใช้เทคโนโลยีใหม่ก็คือการถ่ายรูปด้วยพร้อมกันก็คือถ่ายทั้ง 48 ทั้ง 12 เอามารวมกัน แล้วทำให้เกิดไฟล์ภาพเป็น 24 ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นไฟล์ที่สามารถซูมไปด้วย สามารถเก็บรายละเอียดของภาพหรือว่า skin ของภาพได้อย่างดีมาก ซึ่งไฟล์ที่เป็น 48 ล้านพิกเซลครับ มันถ่ายให้แสงน้อยคือ noise มันเยอะ 12 ล้าน ถ่ายให้แสงน้อยไฟมันดี ดังนั้น Apple จึงเอา 48 กับ 12 มารวมกัน เพื่อให้ไฟล์ 24 ล้านมันดีมาก เป็นเหตุผลที่ผมชอบมากครับ ในการใช้งานตัวนี้ก็ไฟล์วิดีโอครับ รู้สึกว่างานวิดีโอมันจะปรับปรุงในการถ่ายวิดีโอ skin tone ซึ่งดีกว่าเดิม อันนี้เป็นปัจจัยที่พี่อยากประสบการณ์ในการใช้งานตัว iPhone 15 Pro Max มากครับ ในการใช้งานครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ ที่พี่เลือกอีกก็คือตัวเครื่องครับ จากเดิมครับเห็นตัวเครื่องมันค่อนข้างหนัก ตัวนี้ผมใช้ตัวไทเทเนียม คือเป็นสิ่งที่พีอยากลองมาก เพราะว่ามันเป็นน้ำหนักที่เบาขึ้นและแข็งแรงขึ้นครับ สีของตัวเครื่องที่เป็นสีที่พีใช้คือไทเทเนียมธรรมชาติเนาะที่พีจะเลือกใช้ เพราะว่ามันเป็นสีเดิมๆครับ เวลาเกิดรอย มันเป็นสีที่ดั้งเดิม การทำสี Apple ว่าทำสีแบบใหม่ หวังว่ามันจะไม่ลอกนะ ครับ อันนี้เป็นสีม่วงนะครับที่พีใช้ บอกเลยว่าใช้มา ประมาณ 1 ปี มันก็ไม่มีอะไรลอก มันก็มีอะไรเป็นรอย ซึ่งมันก็โอเคมากครับ ใส่เคสตลอด ซึ่งอยากใช้งานกับวัสดุใหม่ที่เป็นไทเทเนียมมากในการใช้งานเนาะ เหตุผลข้อสุดท้ายครับ เป็นเหตุผลเรื่องความจุครับ จากเดิมพีใช้ 512 มันไม่พอครับในการถ่ายวิดีโอ ดังนั้นพีจึงเลือก1 เทราไบต์กับการใช้พอร์ตที่เป็น Type C ในการอ่านข้อมูลในการโยนไฟล์ มันสะดวกสบายมาก เช่นเราใช้1 เทของตัว iPhone 14 Pro Max เวลาโยนไฟล์ครับมันลำบากมาก เพราะพอร์ตมันช้าดังนั้นพีจึงเลือกที่จะเพิ่มความจุกับ 5 เหตุผลของพีก็คือข้อที่ 5 กับความจุในการใช้งานแล้วก็ iOS ครับ อย่าลืมว่าซอฟต์แวร์ใหม่มันเข้ากับเครื่องที่เป็นรุ่นใหม่ดังนั้น 5 เหตุผลข้อที่ 5 ของพีคือเรื่องความจุกับเรื่อง iOS 17 ซึ่งมันจะ support ตัวที่เป็นตัว iOS ใหม่ แล้วก็ปุ่มครับ ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่ม Action Button ซึ่งเวลาเรากดมันสามารถตั้ง shortcut ได้ในการใช้งาน ซึ่งเป็นตัวที่พีรอคอยจริงๆครับ กับปุ่มพวกนี้เนาะในการใช้งาน นี่แหละทำไมพีจึงเปลี่ยนไปใช้ตัว iPhone 15 Pro Max ทั้งที่ 14 Pro Max มันก็ใช้งานดีมากๆครับ ถ่ายรูปถ่ายต่างๆ ซึ่งมันดีครับ ง่ายๆคือมันไม่มีอะไรมากมายที่จะเปลี่ยนแปลงเลยครับสำหรับคนที่ใช้ตัวนี้ธรรมดาไม่ใช้อะไรมากมายนั้น ผมว่ามุมมองว่ามันก็เหลือเฟือครับ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวที่มันแบบจัดเต็มจริงตัว iPhone 15 Pro Max ก็ตอบโจทย์ครับ อย่างแรกที่พี่ชอบคือพอร์ต USB Type C ครับ ถึงแม้ว่าตัว Android ครับ เขาใช้มานานแล้วในการเชื่อมต่อพวกนี้อ่ะ iPhone เพิ่งมี เพราะว่า iPhone มันทำงานแบบยังไงล่ะ ก็เหตุผลของ Apple แล้วก็ CPU ครับ แล้วก็พอร์ต แล้วก็ body ใหม่ แล้วก็ไฟล์รูป แล้วก็ความจุในการใช้งานนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำไมเปลี่ยน ดังนั้นไม่มีอะไรมากครับ ในการใช้เหตุผลกับ 5 เหตุผลของพี่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ